เป๊เป้เป็ดน้อย
ต้อยติ่งค่ะ
ออมสินครับ โอ้
เงินไม่พอจะทำยังไงดีนะ สวัสดีค่ะ น้อง Kanieng ไทยพีบีเอส Kids จะพาเพื่อนๆไปสนุกกับการออมเงินในการ์ตูนเปเป้เป็ดน้อย ตอนเปเป้ออมเงิน แล้วมาลุ้นกันว่าเปเป้ออมสินและต้อยติ่งทำยังไงถึงจะได้เงินไปซื้อว่าว
เป็ดน้อยชอบคอยสงสัยนู่นนั่นอะไร อยากเห็นอยากรู้ กล้าคิดกล้าทำโอ้โหสนุกน่าดู พอได้รู้กระโดดปรบมือดีใจ